สวัสดีครับ ช่วงโควิดนะครับ ออนไลน์แพลตฟอร์มเนี่ยมันไม่ได้หยุดนะฮะ งานจะมีเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ทุกช่องทางออนไลน์นะครับ ทั้งเว็บไซต์ทั้ง Facebook ทั้ง YouTube นะครับ ต่างๆนานานะครับ ทุกช่องทางออนไลน์นะติดต่อเราได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ โอเค คลิปนี้ผมจะมาพูดถึงสัญญา 2 ฉบับนะครับสำหรับเจ้าของที่ดินนะ ฉบับแรกนะครับ เราจะส่ง แบบฟอร์มนะครับ สัญญายืนยันการขายที่ดินให้นะครับ ก็ ให้คุณลงวันที่มานะครับ ที่อยู่ชื่อ จำนวนที่ดินนะครับโฉนดเลขที่นะครับ เลขที่ดินน่าสำรวจเท่าไหร่นะครับ พื้นที่ตรงไหนราคาขายเท่าไหร่นะครับ นะก็คือเป็นใบยืนยันราคา การขายนะครับ 2ก็คือใบจ่ายค่านายหน้านะครับ นะมี2ฉบับนะครับ 1สัญญาจ่ายค่านายหน้านะครับ ชื่ออะไรบ้านเลขที่เท่าไหร่นะครับ นะโฉนด เท่าไหร่ที่ดินตรงไหนนะครับ โฉนดเลขที่อะไรนะครับ ค่านายหน้าจ่าย กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ตามเรทมาตรฐานนะครับ นะแล้วก็ ลงชื่อนะครับ ถ้าเป็นเจ้าของที่ดินนะครับ ก็เอาแค่โฉนดหน้าหลังนะฮะแล้วก็ หนังสือยืนยันการขายที่ดิน แล้วก็ สัญญาในหน้านะครับ แสดงว่ามีอยู่ 4 ฉบับนะฮะ โฉนดหน้าหลังนะครับ หนังสือยืนยันการขายแล้วก็ใบยืนยันราคานะครับ ใบค่านายหน้านะครับ มีเอกสารที่ต้องการอยู่แค่นี้นะครับ ก็ใครที่สนใจจะร่วมทีมเป็นนักพัฒนานะครับ หลังจากมีที่ดินแล้วนะครับ เราก็ต้องเอาที่ดินนั้นมา create มาพัฒนาว่าจะทำโครงการอะไร นะฮะเพื่อให้มันมีมูลค่านะครับ แล้วก็ใครที่จะเป็นนายหน้าร่วมทีมก็สามารถ inbox เข้ามาทุกสื่อ โซเชียลมีเดียนะครับ โอเค สวัสดีครับ